สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง build หลักผมนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ Knockdown Ball Handler นะครับ โอเค เราเริ่มกันเลย แล้วครับก็แต่งตัวอะไรก็ได้ นะแล้วก็เลือกตำแหน่งนะครับ เป็น point guard นะครับ ส่วนสูงนี่จะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 50 ถึง 62 ก็ได้นะครับ ผมเอา 60 แล้วกัน แล้วก็ pie chart นะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ อันที่สีเขียวเยอะสุดนะครับ กด next ไปครับ อันนี้ให้หาอันที่ speed เยอะสุดนะครับ ก็เป็นอันที่ 3 นะ อันนี้นะ แล้วก็อัพตามนี้นะครับ driving layup driving dunk mid range เนี่ยครับ บิวนี้จะยิงแม่นมากเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลได้ด้วย อันนี้อัพสักประมาณ 75 พอนะครับ ก็เลี้ยงบอล โพส แล้วก็ defense นะครับ อัพตามผมเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีความเร็วด้วยนะ เอาไว้ยิงเร็วได้ ยิงลึกได้ ให้เอา pass accuracy ออกนะ ถ้าเกิดเป็น build อื่นนะครับ ปึ๊บ เนี่ยนะครับ พอเราทำตามนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ build นี้นะ Knockdown Ball Handler โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ